ครับวาระที่ 4 ครับ อภิสิทธิ์ ไล่ศัตรูไกล อดีตผู้อำนวยการ TCDC และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หนึ่งในผู้มีบทบาทผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย ให้ขยายตัวตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมา จะมาเล่าให้ฟังว่าต้องทำอย่างไร เราจึงจะสามารถระเบิดพลังของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยให้ไปไกลยิ่งกว่านี้ครับ
สวัสดีครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยหรือคำว่า soft power ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน ผมคิดว่าคงไม่ใช่คำใหม่ เพราะตลอดระยะเวลา 20 ปี โดยเฉพาะ 5 ปีท้ายๆเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยมาก แต่ผมเนี่ยอยากจะอธิบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพรรคก้าวไกล ว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดถึงเรื่องระบบเศรษฐกิจ โดยการที่จะไปเพิ่มคุณค่าให้กับเรื่องของประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ไปบวกกับเรื่องของเทคโนโลยี ไปเชื่อมโยงกับโลกอนาคตของวันนี้ ความเข้าใจต่างๆ ตลอดระยะเวลา 10 ปีของคนที่ทำงานสร้างสรรค์ เราก็เห็นปัญหา เราก็เห็นว่าหลายคนพูดอธิบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบบผิวเผิน ไม่ได้ลงไปในรากลึก เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเข้าไปแก้ปัญหาบนรากลึกของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยแบ่งเป็น 3 ตอนใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือจะเข้าไปดูในภาคอุตสาหกรรมของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นคอสำคัญ อันที่ 2 ก็ต้องไปอธิบายกับภาคผลิต ภาคการผลิต ที่เป็น cross sector กับวิธีคิดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการของรัฐ เพื่อทำให้การขยายผลของคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันกว้างไปด้วย มันกว้างขึ้นไป อันที่ 3 ก็คือเรื่องระบบต่างๆ หรือกลไกที่เอื้ออำนวย ที่จะทำให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์นี้มันโตไปได้ ภาพของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็สเกลค่อนข้างใหญ่นะ คือต่อปีเนี่ยนะครับเรามีสเกลถึงประมาณสัก 1.2 ล้านล้านบาท มีคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยประมาณ 900,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องไปโฟกัสในประเด็นหลักๆ ที่เป็นรากลึกที่ผมบอกว่ารากลึก เรื่องแรกก็คือเรื่องการยกระดับตัวเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ให้มาเป็นระดับของนโยบายของชาติ นโยบายของประเทศ ไม่ใช่พูดกันเมื่อวันที่คนเขาประสบความสำเร็จแล้ว เราต้องทำหยิบเรื่องนี้มาเป็นก้อนใหญ่เป็น direction ใหญ่ของประเทศ โดยวิธีการก็คือการเติมเงินงบประมาณเข้าไป ใส่เข้าไปในกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราได้ประมาณสัก 8,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเราต้องเติมเงินก้อนนี้เข้าไปเพื่อทำให้ จุดโฟกัสในการแก้ปัญหาเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในการเติมเข้าไปในเงินงบประมาณในส่วนหนึ่งก็เติมไปในภารกิจโดยการตกลงกันภารกิจว่าแต่ละคนไม่ใช่ทำกันคนละทางสองทางแต่ต้องทำไปใน direction เดียวกัน ในเงินงบประมาณเองในส่วนที่ภารกิจของกระทรวงกรมกองอะไรทั้งหลาย อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปเติมอยู่ใน กองทุนที่เป็นกองทุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ทำไมเราต้องเติมกองทุน ผมประสบการณ์ที่ทำในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เป็นผู้อำนวยการของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยทุกเวทีที่เราพูดถึงเรื่องปัญหาทุกเวทีของการพัฒนา เราถูกถามอยู่เรื่อยๆว่าเมื่อไหร่เราจะมีกองทุนเหล่านี้กองทุนนี้ทำหน้าที่อันดับแรกก็คือ เป็น จุดเริ่มต้นของคนตัวเล็กๆที่อยากจะแสดงฝีมืออยากจะแสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็นการส่งงานไปประกวดต่างประเทศไม่ว่าจะออกไปเป็นเพลงเป็นอัลบั้มมันมีต้นทุนดังนั้นคนตัวเล็กยากลำบากมาก อันที่สองก็คือกองทุนนี้เองเนี่ยต้องทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับใน SME ที่เป็นกองทุนตั้งตัว ก็คือเขามีช่วงเวลาที่เขาต้องลงทุนไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นในกองทุนของกลุ่มงานสร้างสรรค์เนี่ยก็จะไปอุดหนุนทำให้เขาได้ มีซอฟท์โลนเพื่อจะทำให้เริ่มต้นชีวิตของการทำธุรกิจในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้ เรื่องที่สองนะครับ เราเห็น คนที่ทำงานสร้างสรรค์ความจริง value สายโซ่ของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยมันยาว มันมีคนที่เป็น เด็กหลังกล้องเป็นคนยก พาเลตเป็นคนยก แผ่นสะท้อนเป็นคนจัด เวทีเป็นคนอะไรเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะบทเรียนที่เรารับรู้มาจากโควิด3 ปี หลายคน ต้อง ยุติบทบาทหลายคนต้องเอาเครื่องดนตรีไปจำนำไปขายหลายคนเปลี่ยนอาชีพไปจากนักดนตรีเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยว เป็นคนขับแกร็บ เพราะฉะนั้นมันไม่มีหลังพิงฝาเลย เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกล จะหยิบคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่ไปอยู่ 900,000 กว่าคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบของ สวัสดิการก้าวหน้า เพื่อทำให้เขาเนี่ยอย่างน้อยเมื่อเวลาที่ยากลำบากก็มีเบาะรองรับ พอที่จะมีเงินพอที่จะ กินพอมีเงินที่จะเรื่องรักษาพยาบาล เรื่องที่ 3 ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง การ เพิ่มทักษะความรู้คุณภาพ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่พัฒนาคุณภาพ ที่จะไปสู้กับทั้งเวทีในประเทศหรือเวทีในต่างประเทศในเวทีต่างประเทศเนี่ยเราเห็น ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องไปเปิดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ใน จังหวัดต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแหล่งผลิตของงานอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นผ้าไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม่ว่าจะเป็นเซรามิก เป็น common space ทำให้ทุกคนมา ได้ทดลองทดสอบได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือในบางพื้นที่อาจจะต้องเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่เขาเรียกกันว่า Creative คือเอาคำว่า Creative บวกกับ Technology แล้วก็ไปบวกกับดิจิทัลมันก็จะไปเติบโตในโลกของอุตสาหกรรมใหม่อีกอุตสาหกรรมหนึ่ง เราต้องมีโปรแกรมอย่างเช่นพรรคก้าวไกลเสนอคูปองเปิดโลก 2,000 บาทเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเพื่อให้เขาได้เรียนรู้โลกที่มันกำลังเดินเคลื่อนหน้าไปเรื่อยๆเรามีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในที่ราชพัสดุเรามีพื้นที่ที่เป็นที่ทหารเรามีพื้นที่ที่เป็นที่ของหน่วยงานรัฐวัดโรงเรียนทั้งหลาย หยิบพื้นที่เหล่านี้มาเถอะครับแล้วก็มาเปิดให้กับคน ที่ทำงานในกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้น เรื่องที่ 4 ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมคิดว่า ในคนทำงานสร้างสรรค์คนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ต้องการอย่างมากก็คืออิสรภาพเสรีภาพในการคิดในการเขียนในการทำภาพยนตร์ในการทำเพลง บทเรียนตลอดระยะเวลาของ พออย่างเช่นพรบเซ็นเซอร์ 50 ปี 60 ปีของพรบเซ็นเซอร์ที่เราเริ่มมีใช้กัน เรากลับกลายเป็นโซ่ตรวน ที่บีบคั้นกดทับวิธีคิด กดทับความคิดสร้างสรรค์ ใน 3 อาทิตย์ที่ผ่านไปเราหลายคนคงได้ยินเรื่องภาพยนตร์นะครับ ทำมาเสร็จลงทุนมาเสร็จแล้วก็ถูกกรรมการชุดหนึ่งบอกว่ายังไม่ให้ฉาย ใน 3 ปีที่ผ่านมาเรามีเพลงบางเพลงที่บอกว่าไม่ให้เปิด on air ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นรากฐานสำคัญ ที่คนทำงานสร้างสรรค์ต้องการเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกล จะปลดล็อกจะระเบิดความคิดของคนที่ทำงานสร้างสรรค์ พรรคก้าวไกลขอเป็นเพื่อนขอเป็นตัวแทนในคนทำงานอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เพื่อนำความคิดสร้างสรรค์ของเขาไปทำทั้งในด้านเศรษฐกิจ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมไทยให้ดีขึ้น เทียบเท่าอารยะเขาทำงานในสาขาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ขอบคุณครับ